ถ้าแกจะไปแต่งงานกับไอเด็กเหลือขอนั่น แกอย่ามานับฉันว่าเป็นพี่ชายแกอีก
ไม่นับก็ไม่นับชีวิตหนูหนูจัดการเองได้ นี่พี่ตบหนูเหรอ
นี่พี่ไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเรื่องนี้ของแกใช่ไหม ฉันเป็นพี่ชายแกนะเว้ย พ่อแม่เราจากไปตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก ฉันมีหน้าที่ต้องดูแลแก แกดูไอ้หมอนั่น งานการมันทำที่ไหน หนักไม่เอาเบาไม่สู้ แกคิดเหรอว่ามันจะมีอนาคตอ่ะ
พี่เป็นหมอดูหรือไง มีสิทธิ์อะไรไปตัดสินชีวิตเขาแบบนั้น หนูรักเขา เขารักหนู แค่นี้มันก็พอแล้วนี่
แกกับมันรู้จักกันได้กี่วัน แกมาบอกพี่ว่ามันคือความรัก แล้วจะแต่งงานกัน การแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องสนุกอย่างที่แกคิดหรอกนะ ชีวิตคู่มันไม่ได้อยู่ด้วยความหวาน หรือดอกกุหลาบสวยๆไม่กี่ดอก แต่มันคือปัจจัยสี่ต่างหาก แกคิดเหรอว่ามันจะดูแลแกได้อะ
หนูเชื่อใจเขา พี่ไม่ต้องมาเป็นห่วงหนูหรอก
ถ้ามันรังแกแก แกไม่ต้องกลับมาหาพี่ ได้ยินไหม
ต่อไปเนี้ย ต่อให้หนูจะเป็นขอทาน หนูก็จะไม่กลับมารบกวนพี่
ธันวา ฉันหางานให้คุณได้แล้วนะ พรุ่งนี้คุณลองไปดูหน่อยไหม
ไม่อะ ผมเหมือนคนทำงานเหรอ งานที่คุณหามันก็ไม่ให้เรื่องเหมือนตัวคุณเองนั่นแหละ ไปได้แล้วค่อยว่ากัน ผมทำงานเหนื่อยแทบตาย แต่คุณให้ผมกินแค่ผักเน่าๆพวกนี้เนี่ยนะ
ก็เดือนนี้เราจะใช้เกินงบแล้ว เราก็เลยต้องประหยัดกันหน่อย
แต่มันก็ไม่ใช่อาหารหมูพวกนี้ ไม่ได้เรื่องสักอย่าง คุณจะกินก็กินไปคนเดียวเลย นี่คุณท้องนะไม่ได้ป่วย หัดดูแลตัวเองบ้างสิผมก็มัน แล้วดูเสื้อที่ใส่ดิ เศษผ้าขี้ริ้วยังดูดีกว่าเลย เห็นแล้วโคตรหงุดหงิดเลย หัดดูเมียคนอื่นเขาบ้าง
ก็เพราะว่าผัวบ้านอื่นอ่ะเขาหาเงินให้เมียไง แต่บ้านเราไม่ใช่ เงินแค่จะซื้อกับข้าวอ่ะยังแทบจะไม่มีเลย
นี่ มึงต่อปากต่อคำกูใช่ไหมมานี่
อย่านะ
มึงเก่งนักใช่ไหม
ค่ะ มาแล้วค่ะ พี่น็อต
พอดีพี่มาแถวเนี้ยก็เลยแวะมาเยี่ยมแก พี่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าน้องพี่จะใจแข็งขนาดเนี้ย บอกพี่ว่าจะไม่ติดต่อกันเลย แต่ก็ไม่ติดต่อมากันจริงๆ ตอนนี้แกเป็นยังไงบ้าง
เออ หนูสบายดีค่ะ
แขนแกไปโดนอะไรมา
เออ ไม่มีอะไรพี่ หนูไม่ทันระวังก็เลยลื่นล้ม ตอนนี้มันยังไม่หายดี
มันทำร้ายแกใช่ไหม มันทำร้ายแกทำไม มันอยู่ไหน บอกพี่มา ไอ้เวรนั่นมันอยู่ไหน
พี่น็อต ช่างมันเถอะพี่ หนูหาเรื่องเอง
เฮ้ย ข้าวเสร็จยัง
พี่น็อต
พี่น็อต
กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหม ไม่ว่าฐานะมึงจะเป็นยังไง หรือมึงจะไม่มีความสามารถอะไรก็ไม่เป็นอะไร แต่มึงห้ามทำร้ายน้องสาวกูเด็ดขาด ถ้ามึงไม่รักน้องสาวกู มึงก็บอกกูมา กูจะได้พาน้องสาวกูกลับบ้าน กูเสียดายข้าวของที่กูมาให้มึงบ่อยๆเนี่ย
ใครคะ ใครอ่ะ มีคนหรือเปล่า จากคนที่เป็นห่วง ให้ถิงและครอบครัว
ไม่คิดเลยนะ ว่ามึงจะทำร้ายน้องสาวกู พรุ่งนี้มึงไปหย่ากับน้องถิง ไม่งั้นมึงเจอกูแน่
พี่ หนูขอโทษ
ถิง น้องไม่ผิด คนที่ผิดคือไอ้หน้าตัวเมียนี่ต่างหาก น้องโง่ โดนเขาทำร้ายร่างกายรังแกขนาดเนี้ย ทำไมไม่มาบอกพี่สักคำ พี่ขอโทษนะ ที่วันนั้นที่พี่พูดจาไม่ดีใส่ พี่แค่โกรธถิงอะ พี่เลยใช้อารมณ์มากเกินไป พี่ขอโทษนะ เรากลับบ้านกันเถอะนะ ถิงจำเอาไว้นะ บ้านพี่ก็เหมือนบ้านถิง ถิงอยากกลับมาตอนไหน พี่ยินดีต้อนรับเสมอ ส่วนมึง ไปเจอกูในชั้นศาล ความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดคือความรักจากพ่อแม่ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่พ่อแม่มีให้ก็คือพี่น้อง